ในที่สุดนะครับเพื่อนๆก็มาแล้วนะครับสำหรับ 2 เกม Exclusive ที่จะมีการกำหนดวางจำหน่ายนะครับก็คือเกมอย่าง The Last of Us Part 2 นะครับแล้วก็ The Ghost of Tsushima นะครับซึ่งก่อนนั้นเนี่ยคือ The Last of Us มีการวางจำหน่ายจริงๆจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมใช่ไหมครับแต่ว่าก็มีการเว้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนวันวางจำหน่ายอย่างกระทันหันนะครับแล้วก็มีการประกาศจากทาง Sony ใน cover ของตัว Naughty Dog นะครับในเพจ Facebook ของเขานะมีการเปลี่ยนวันวางจำหน่ายเป็นวันที่ 19 มิถุนายนนั่นเองนะครับซึ่งเป็นการประกาศที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยก็คือว่ามีการเลื่อนการวางจำหน่ายเพราะว่ามันมีปัญหาในเรื่องของตัวไวรัสนะครับที่ทำให้ไม่สามารถวางจำหน่ายในช่วงวันที่ผ่านมาได้ครับก็คือช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับแต่ว่าดูจากสถานการณ์ตอนนี้แล้วเนี่ย Sony ได้มีการประกาศแล้วว่าจะวางจำหน่ายในวันที่ 19 มิถุนายนนั่นเองนะครับบนเครื่อง PlayStation 4 เครื่องเดียวเท่านั้นด้วยนะครับ และรวมไปถึงนะครับเกม Ghost of Tsushima เนี่ยตอนแรกจะออกช่วงเดือนมิถุนายนใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้มีการเลื่อนมาวางจำหน่ายไปแล้วนะครับเป็นวันที่ 17 กรกฎาคมนะครับก็เรียกได้ว่าเดือนถัดไปก็สามารถเล่นเกมอย่างต่อเนื่องได้เลยนะครับสำหรับ 2 เกมก็คือเกมอย่าง The Last of Us แล้วก็เกมอย่าง Ghost of Tsushima นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างน่าตกใจเลยที่ทาง Sony ได้มีการประกาศออกมาแบบเงียบๆนะครับแล้วก็ได้มีการประกาศออกมาผ่านทาง Facebook นะครับว่าจะมีการวางจำหน่ายในวันดังกล่าวนะครับโอเคส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือตัวเกมมันอาจจะเสร็จหมดแล้วครับเหลือแค่ในเรื่องของระบบแล้วก็รูปแบบของการวางจำหน่ายเท่านั้นที่จะสามารถส่งเป็นแผ่นแล้วก็สามารถที่จะส่งไปตามประเทศต่างๆได้หรือเปล่านะครับทางนี้ผมคิดว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่สามารถที่จะบริหารได้เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้สามารถที่จะมีการประกาศวางจำหน่ายได้นะครับแล้วก็เบื้องต้น The Last of Us ภาคที่2เนี่ยมันมีการหลุด spoil ออกมาค่อนข้างเยอะเลยช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการหลุด spoil จาก YouTube Channel นะครับซึ่งผมก็รู้สึกว่าไม่ควรจะมาแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะเพราะว่าผมคิดว่าควรจะเสพในเรื่องน่าจะดีกว่านะครับแต่ว่าในเรื่องของตัวฟอนต์ภาษาไทยนะครับอย่างที่เราทราบกันดีครับว่า The Last of Us Part 2 เนี่ยจะมีภาษาไทยใส่เข้าไปในเกมด้วยนะครับซึ่งจะเป็น text ภาษาไทยที่จะเป็นซับบรรยายไทยเกือบทั้งหมดเลยนะครับก็เรียกได้ว่านี่คือสิ่งเล็กๆที่เราสนับสนุนในเรื่องของภาษาไทยนะครับทำให้เราสามารถที่จะเล่นเกมสำหรับคนที่ pre-order ไว้นะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับตอนนี้ก็สามารถจองเกม The Last of Us รอไว้ได้เลยนะครับแล้วก็รอสัมผัสกันได้เลยนะครับรวมไปถึงเกม Ghost of Tsushima ด้วยที่มีการวางจำหน่ายวันมีการแจ้งว่าวางจำหน่ายแล้วนะครับที่เป็นการการันตีว่าเกมจะวางขายในปีนี้แน่นอนนะครับซึ่งตอนแรกผมก็ค่อนข้างตกใจเลยที่ตอนแรกโซนี่ได้มีการเลื่อนวางจำหน่ายของ The Last of Us ไปแล้ว ไม่คิดว่าจะมีการเลื่อนไปแค่เดือนเดียวเท่านั้นเองนะครับผมก็เป็นโอกาสดีครับที่เราจะได้เล่นเกมทั้ง2เกมนี้ในปี 2020 นี้นะครับผมก็ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยครับสำหรับคนที่จะรอเล่นเกม2เกมนี้นะฮะวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับทั้ง2เกมนะว่ามี อัปเดตยังไงบ้างนะครับสำหรับ 2 เกมที่เรารอกันนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเกม 20 เกมในปี 2020 ที่น่าเล่นได้นะครับรวมไปถึงสามารถกดติดตามทางช่องผมได้ครับจะมีคอนเทนต์มากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกม The Last of Us เกม Final Fantasy 7 แล้วก็จะมี Resident Evil ด้วยนะครับรวมไปถึงประวัติตัวละครต่างๆนะครับเดี๋ยวไงก็ไว้มาต่อกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับยังไงขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็รับฟังนะครับยังไงก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ